โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น นี่อีกวันสองวันนี้ไปไม่ได้แน่ครับข้ามไม่ได้เดี๋ยวกลับรถก่อนตื่นเต้น แล้วผมขี่มาทำไมนะโอ้ นี่ฮะ สวัสดีครับวันนี้วรัญยูรายงานสถานการณ์น้ำท่วม จังหวัดบุรีรัมย์รอยต่อของเขตสุรินทร์ เราอยู่บนสะพาน ไทยชิดชอบ โอ้โห ระดับน้ำนะครับขึ้นสูงมาก ไม่อยากสิภาคเลย แม่เอ้ยพี่น้อง โอ้ ไม่รู้ว่าน้ำมาจากไหนนะครับเต็มเลยดู ฝนก็ตกเรื่อยๆนะดูพายุเข้าไปแบบ พายุฝนลมแรง โอ้ เดี๋ยว เสือจะพาไปดูตรงปีที่แล้วนะครับที่ว่าน้ำท่วมนะ ปีที่แล้วที่ว่าน้ำท่วม ที่เราเอาช้างไปเล่นกันนะจะพาไปดูนะฮะ โอ้ดูเมฆมาอีกแล้ว ท่วมอวบแน่เลยปีนี้ ยังไม่เคยไปเลยว่าตรงนู้นมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูนะ ตอนนี้เราขี่มาตรงบริเวณที่น้ำท่วมปีที่แล้วนะเอ้า น้ำก็ไม่ท่วมนี่ครับ ก็ปกตินะ เดี๋ยวขี่ไปแป๊บนึง เอาเจอหมาด้วย น้ำก็ยังไม่มานะน้ำยังไม่มา อุ้ยแต่ฝั่งนู้นเหมือนน้ำมามากเลยนะเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูวังทะลุนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ปีที่แล้วที่ขาวมาเลยนะบริเวณเนี้ย คือขาวมาเลยอะ นี่นะครับ ขาวหมดเลย แปลกว่ะ เนาะหมานะแก๊งหมาเนี่ยช่วงนี้ไปไหนก็เห็นแต่หมานะครับ รู้สึกหมาเยอะ หมาที่บ้านก็เยอะ นี่ฮะ โอ้เริ่มมาแล้วแต่ว่ามาแบบปริมๆมาแบบว่าโอ้มาอยู่ ใครว่าไม่มา <laughs> มาอยู่นะครับมาแบบ ยังไม่พ้นข้าวเฉยๆ ยังไม่ขึ้นมาแต่ปีที่แล้วมาได้ไง เดี๋ยวให้ดูรอยปีที่แล้วนะครับรอยปีที่แล้ว ที่ มันท่วมนะครับ นี่แป๊บนึง นี่นะ ดูรอยเสาไฟฟ้านะครับ นี่ไอซี ซูมไปดูครับนี่ฮะ เหลืออีกประมาณเมตรหนึ่ง จะเท่าปีที่แล้ว เดี๋ยวไปดูตรงต้นน้ำดีกว่าตรงแม่น้ำมูล เราก็เลี้ยวเข้ามาตรงที่เราพาพี่บัวมาเล่นน้ำประจำนะตรงนี้ เรามาดูกันว่ามันโอ้ เดี๋ยวลงไปดูกันนะ โอ้ ก็ มีนกนะขึ้นมาเยอะพอสมควรนะ แต่ก็ยังไม่แบบ ท่วมเข้า บริเวณนี้นะครับ ตอนนั้นพาบัวมาเล่นน้ำอยู่ตรงนู้นที่ปิงเกาะนะครับ ลมก็แรงด้วยนะ นี่ครับ น้ำท่วมพี่น้อง รถยังสัญจรไปมาได้ปกตินะฮะ อุ้ย ถนนเนี่ยถนนอันนี้เละมากนะ บอกตรง เดี๋ยวไปดูถนนฝั่งนู้นฝั่งนู้นท่วมน้ำเข้าแล้วเรียบร้อยนะ ปีที่แล้วอ่ะน้ำมันไหลแรงเพราะว่าน้ำไหลจาก หมู่บ้านลงมานี่ไงแต่ปีนี้ยังนิ่งๆนะเหมือนน้ำจาก แม่น้ำมันดันเข้าไปใน นาข้าวของชาวบ้าน เรามาอยู่ตรงสะพาน เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วน้ำจาก นาไหลเข้ามา ที่แม่น้ำ แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับน้ำจากแม่น้ำไหลเข้านาแล้ว ดูจากการไหลนะ นี่ ที่เดิมเวลาเดิมเป๊ะเลยนะครับผม น้ำได้เริ่ม ไหลเข้านาไปเรียบร้อยครับโอ้โหดูความเร็วแรงของน้ำครับ นี่ครับ โอ้โหดูครับ นี่ครับ ดูต้นยูคาครับ ดูครับเข้าไปครับใกล้ๆครับ นี่นะ FC ถนนก็เริ่มแล้วนะ ถนนก็เริ่มแบบไกลๆแล้วถนน ไม่รู้ว่ารถจะขี่ไปได้หรือเปล่า รู้สึกถนนเริ่มโดนน้ำท่วมแล้วครับ เดี๋ยวสักพักมันจะท่วมขึ้นมาเยอะกว่านี้ แล้วก็จะท่วมบริเวณนี้สักพักหนึ่งก็จะไปท่วม ตรงบริเวณถนนฝั่งเข้าหมู่บ้านนะครับ ดู เดี๋ยวเราขี่ไปดูนะครับ ดูครับ ตรงนี้น้ำขึ้นมาแล้วเห็นไหม พอดีล้างล้อรถพอดีครับ FC ขี่ล้างล้อรถพอดีครับ กำลังเหมาะกับการล้างรถเลยนะ บัวเขียวมาล้างนี่วะ โอ้ย ห่างจากระดับเก่าประมาณอีกนิดเดียวนะ นี่ เห็นไหมตรงเสาไฟฟ้าใหญ่อะ อีกแค่ประมาณศอกหนึ่งก็จะเท่าแล้ว ถ้าอีกศอกหนึ่งนี่คือรถไปไม่ได้เลย โอ้ย ฝั่งนี้คือรถมาไม่ได้แล้วครับ ใช่ไหมครับ ครับ โอ้ นี่ฮะ โอ้ เนี่ยตรงโค้งสะพานนะครับ ขึ้นสะพาน รู้สึกว่าน้ำจะไหลเชี่ยวด้วยนะ โอ้ โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น นี่อีกวันสองวันนี้ไปไม่ได้แน่ครับ ข้ามไม่ได้ เดี๋ยวกลับรถก่อนตื่นเต้น แล้วผมขี่มาทำไมนะโอ้โห ดูแม่น้ำครับ ขึ้นสะพานแล้ว เดี๋ยวไปกลับรถตรงไหนนะ ตรงนู้นก็น้ำท่วมอีกไหมเนี่ย โอ้ ตรงนู้นยังนะครับ ยังนะครับ ยัง กลับรถตรงนี้แหละ เอาโอเคครับ กลับรถแล้วทีนี้ เราจะขี่ไปดู โอ้โห ถ้าน้ำแรงกว่านี้นี่รถจะมาได้ไหมเนี่ย โอ้โห ดูแต่จ่อคอถนนอยู่แล้วอะ ล้างล้อ ล้างล้อ พี่น้อง ล้างล้อ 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 แสดงว่าอีกวันสองวันนี่ คือมาไม่ได้เลยนะนี่ เอา ชิดขวาเข้าไว้ โอ้ย โอ้โห ล้างล้อรถ โอ้ คนมา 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 ถ้ายิงเราต้องค่อยๆไปนะครับ ผมอยากล้างล้อรถ พาบัวเขียวมาบ่เย็นนี้ อ๋อ สนุกอยู่คนเดียวครับ ล้างล้อรถ ใครเหมือนตาจอยเลย โอ้ย อย่าหาทำเด้อ มื้ออื่นคงน้ำคงจะขึ้นสูงกว่านี้นะ เอา โอเค แม่ฟรี สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยววันหลังถ้าน้ำขึ้นเยอะกว่านี้จะพาบัวเขียวมาล้างอยู่ที่นี่นะครับผม สวัสดีครับ